Envo บริษัทด้านเทคโนโลยีการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากประเทศแคนาดา เตรียมผลิตจักรยาน Hydra Water Bike ที่ปั่นและลอยตัวบนผิวน้ำ ซึ่งแนวคิดสุดแปลกผสมผสานจักรยานไฟฟ้าเข้ากับเรือบนผิวน้ำ เพิ่มเติมรูปแบบกิจกรรมทางน้ำให้มีความสนุกมากขึ้น จักรยาน Hydra Water Bike มีลักษณะคล้ายจักรยานไฟฟ้า โดยชิ้นส่วนประกอบหลายส่วนมาจากรถจักรยานไฟฟ้า เช่น มอเตอร์ขับกลาง ระบบขับเคลื่อน แฮนด์จับ และระบบเซ็นเซอร์ช่วยปั่น นอกจากนี้ยังมีกรอบอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบา โป๊ะเป่าลมสองข้าง ทำให้มีน้ำหนักโดยรวมต่ำกว่า 50 กิโลกรัม หรือประมาณ 110 ปอนด์ และสามารถขนย้ายด้วยรถอเนกประสงค์ SUV หรือมินิแวนได้ จักรยานมีมอเตอร์ขนาด 1,500 วัตต์ ที่จะช่วยเพิ่มกำลังปั่นให้กับผู้ขับขี่ สามารถทำความเร็วได้ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัม หรือ 260 ปอนด์ การชาร์จพลังงาน 1 รอบสามารถใช้งานได้ประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าแบตเตอรี่หมดในระหว่างที่ปั่นอยู่บนผิวน้ำ ผู้ใช้งานสามารถปั่นต่อได้ด้วยแรงของตัวเอง บริษัท Envo ได้พัฒนาให้จักรยาน Hydra Motorbike ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าโดยใช้ระบบขับเคลื่อนไฮโดรฟอยล์ ที่ไม่ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำและขับเคลื่อนได้ โดยไม่ทำให้เกิดเสียงดังหรือคลื่นในขณะที่กำลังปั่น